สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มความดีกันนะครับผม โดยวันนี้ก็จะเตรียมเหรียญมาอยู่ที่ 1,599 นะครับผม เหรียญนี้จะได้จากการลงสงครามฝ่ายรอบ 2 ทุ่มกับ 3 ทุ่มแล้วก็เที่ยงคืนนะครับผม มา quest ที่จะมาทำก็คือ quest นี้นะครับ จะเป็นการสุ่มความดีกับ EXP นะครับ แบบ random นะครับผม มาดูกันว่า 1,599 วันนี้ผมจะได้ความดีเท่าไหร่นะครับผม ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องจดความดีที่เรามีอยู่ก่อนนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะมาดูว่าทั้งหมดจะได้เท่าไหร่นะครับผม ผมจะทำการแลก quest โดยใช้ auto click นะครับผม มา ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับผม มาผมก็แลกไปเรียบร้อยทั้งหมดเลยนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับผม ปึ๊บ 50,000 นะครับ เราจะทำการเอาความดีที่เราได้นะครับ มาลบที่เราจดไว้เมื่อตอนแรกนะครับ เพิ่ม 15,000 เน้นๆนะครับ ก็ผมจะมาสรุปนะครับ เหรียญที่มีนะครับ 1,599 นะครับ แลกความดีได้ทั้งหมด 15,560 นะครับผม ตอนนี้ผมก็ดีขั้น 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ ดี 50,000 นะครับผม แล้วก็ใครที่อยากรู้ว่าเหรียญได้มาจากไหนนะครับ ผมจะแปะลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็พอใจแล้วครับ ดีขั้น 4 50,000 ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม